รายงานผลผลิตอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โรงงานน้ำตาล สี่สิบสาม แห่ง ปริมาณอ้อยเข้าหีบ โรงงานน้ำตาล สิบสี่ แห่ง ปิดหีบเรียบร้อย ฝนตกหนักหลายพื้นที่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามสถานการณ์อ้อยกันต่อเลยนะครับ สำหรับตารางสรุปรายงานนะครับ การผลิตอ้อย และปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ทำการรายงานนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงวันที่นะครับ วันที่ สิบสี่ สิบห้า และวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับโรงงานน้ำตาลนะครับที่กำลังเปิดหีบอ้อยอยู่ณขณะนี้นะครับทั้งหมด สี่สิบสาม แห่งด้วยกัน และในส่วนของโรงงานน้ำตาลนะครับที่ปิดหีบไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ แห่งด้วยกันครับ ในส่วนของอ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับจะอยู่ที่ หกแสนสองพันสามร้อยสี่สิบแปด ตัน และในส่วนของอ้อยเข้าหีบสะสมนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตัน และในส่วนของความหวานเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดหกเก้า ซี ซี เอส ในส่วนของสัดส่วนอ้อยสดนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสองศูนย์ กิโลกรัมน้ำตาล และในส่วนของผลผลิตต่อตันอ้อยนะครับที่ สิบ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดศูนย์สอง กิโลกรัมน้ำตาลนั่นเองครับ สำหรับข้อมูลสรุปรายงานการผลิตอ้อยและปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน สำหรับประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับ แจ้งข่าวสารจากทางโรงงานน้ำตาลทั้งหมด สิบสี่ แห่งด้วยกัน ได้ทำการปิดหีบอ้อยไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับประกาศวันหยุดรับอ้อยนะครับ และประกาศปิดหีบ โรงงานน้ำตาลนะครับ ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน ในส่วนของหลายพื้นที่แหล่งอ้อยนะครับ ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ เก็บเกี่ยวได้ล่าช้าลง อีกทั้งรถตัดอ้อยนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ เสี่ยงที่จะเกิดปัญหาอ้อยค้างไร่นั่นเองครับ จำเป็นต้องใช้แรงงานตัดอ้อยนะครับ ที่มีอยู่อย่างจำกัด ลงทำงานแทนรถตัดอ้อยนั่นเองครับ ส่งผลให้สัดส่วนอ้อยสดนะครับ ลดลงจากเดิม และอ้อยไฟไหม้นะครับ เพิ่มสูงขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ